ใช่ยากันมันคือวัดไฟครับมันคือเอาคนอะไปไปออาสมมติ่ะผมยกตัวอย่างนะผมยกตัวอย่างสมมติผมเจอไอลเคลเคเปลี่ยนมาเล่นปืน15กระบอกใช่ป่ะเล่นปืนล่อไฟเลย15กระบอกหรือไม่ก็1ิกระบอกพวผมเล่นกัน3กระบอกพอผมโดนยิงใช่ไหมผมยิงกดผมโดนยิงล่วงรถผมแดกยาการผมวิ่งเข้าวงไฟเลยเท่ากับว่าถ้าไฟตรงนั้นจบไอ้พวกแล้วมันชุบยากมันมันมันคือชุบยากด้วยพอชุบยากปุ๊บไอ้พวกปืนที่อยู่บนไฟอ่ะ มันก็จะเล่นกันไม่ได้แล้วมันก็ต้องบังคับให้ปืนที่อยู่บนรถอ่ะมันลงลงมาเล่นเพื่อช่วยเพื่อนอ๋อนี่ยไอไอไอเลือไอที่แข่งกันนะเนี่ยไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะจะบอกให้คือลุงเนี่ยเข้ามาชวนผมว่าสตาร์กับแฟมอ่ะเล่นกันไหมผมบอกเออลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเราร่วมกันจัดแล้วลุงพูดคำเดียวเลยรู้ป่ะลุงพูดว่าอะไรไม่ถามก็ได้เราก็ลองลองดูแล้วก็จะดีลองไปถามก็ดูดิอะไรช่องแชทบอกว่าจะมีซีซั่นสอง ได้ทีที่ไรวะฟมไม่ได้กะคจับจับฟาอนทั้งทั้งฝั่งเราก็ได้น้าลุงอะปัจจุบันนี้ลุียลุยด้วยกันเลยทีเดียวดีกว่าไหมใไหนเราเราจะเล่นสองคนอะมันเป็นอย่างนี้พี่คือลุงเนี่ยเข้ามาชวนผมวอสตากับแฟมอะเล่นกันไหม อ่าเพราะแฟมเขาไปเล่นกับแฟมหนึ่งจุดศูนย์ถูกปะอ่าต้องบอกลุงไหนๆเราเราจะเล่นสองคนอ่ะเราชวนเพื่อนๆเรามาลุยด้วยกันเลยทีเดียวดีกว่าไหมอ๋อก็คืจริงๆอ่ะลุงลุงอ่ะแต่ผมบอกเออลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเราร่วมกันจัดแล้วลุงพูดคำเดียวเลยรู้ปะลุงพูดว่าอะไรก่ออ๋อก็คือจริงๆอ่ะลุลุงอ่าแต่ผมบอกเอลุงเดียวเดี๋ยวากูเข้าไปเอียวอย่ากูเข้าอะไรกันตออ๋อก็คือจริงอ่ะลุงลุ่าแต่ผมบอกเออลุงเดี๋ยวเดี๋ยวากูเข้าไปเอียว อไม่เป็นไรกูเองเออกูเองอ๋อแล้วอะไรก็เสืออะี่ก็ใส่ไม่ถามก็ได้เราก็ลองลองลองดูนะครับทุกทีลองไปถามกาดูดิจริงไหมเหมือนเขาหลอนน่ะลุงอะโรมาเยอะโรมาเยอะต้องต้องบอกว่าอย่างเงี้ครับผมมาไปชวนคิงเล่นจริงๆนั่นแหละผมไปชวนสตาร์ทาวเล่นให้เรามาจัดไอ้นี่กันไหมแข่งแบบชนเมืองไงนึกภาพป่ะผมไปเยือนนู่นนี่จะได้เจอ้ถทีแล้ถคิงอ่ะก็เสนอ ไปชวนเพื่อนมาแต่ถ้าบอกผมบอกไว้เลยนะถ้าไม่มีคิงก็ไม่มีรายการนี้ต่อให้มีผมคนเดียวผมก็ไม่สามารถทําแบบคิงได้ที่จะสามารถชวนคนอื่นมาร่วมด้วยได้อันนี้ถ้าถ้าไม่มีคิงรายการนี้ก็ไม่เกิด <c oughs> อันนี้ผมผมยกให้คิงผมยกให้ King, คิงคิดิตนี้ผมยกให้คิงผมผมมีแค่ไอเดียส่วนคิงมันมีคอนเนคชั่นที่ที่ดี อันนี้ผมจะให้คิงเพราะว่าเราคุยกันว่า <c oughs> เราคุยกันอย่างนี้ว่าคิงบอกว่าเนี่ยพอจัดอย่างนี้ปุ๊บเรานั่งคุยกันว่าเฮ้ยสมมตินะถ้าเราจัดอย่างเงี้ยอย่างยกตัวอ,อย่างเบคอนอย่างเงี้ยเมืองบางเมืองนะท,ท,ที่อาจจะแบบไม่ได้แบบมีสตรีมเมอร์เยอะพอพวกเราไปเล่นเฮ้ยมาดูเมืองดีนี่ทียว่าเขามีวิธีการเล่นแบบไหนวะเผื่อคนสนใจไปเล่นเมืองเขาอะไรประมาณเนี้ยไปเล่นเมืองเขาเมืองนี้เป็นไงวะ เบคอนเป็นไงวะเราไปเล่นเมืองเขาดูดิไปเหมือนเราไปโปรโมทให้เขาด้วยอะ่ะกับเมืองเขาอะ่ะคิงก็จัดการรันกันเลยช่วยกันรัน gta อันนี้ต้องยงไอ้คิงครับต้องโยงไอ้คิงใช่ยงไอ้คิงอันนี้ยงไอ้คิงเลยผมว่ามีแค่ไอเดียแต่ผมว่ามไม่มีคอนเคชันเหมือนคิงครับ <c oughs> คิงมันเก่งคิงมัน ธุรกิจเก่งอ่ะน้องมันเก่งน้องมันฉลาดจัดเลยผมก็แบบว่าไปคุยกับดอกๆแหละแบบว่าบี ไอเดียนั่นแหละกัดกัดทำอะไรบางอย่างที่พวกผมก็นั่งเข้าไปดูน้องมนะันอะบริเวณคุกใหญ่ครับผมเป็นถามเขาด้วย <c oughs> บอกดูงั้นเดี๋ยวเราจัดร่วมกันสองคนแ <c oughs> มวเ,เองลุยเลยนะ้อง <c oughs> อย่าเอาพี่เข้าไปเอวเพราะว่าเออถ้ากูเป็นลุงถ้าถ้าถ้าผมเป็นลุงอ <c oughs> ผมก็ต้องคิดเนาะ <c oughs> เพราะว่า <c oughs> อีกรายการหนึ่งก็มีปัญหากันกับกับลุงเคยมีปัญหากันอันนีนึกออกไหมมันก็ต้องแบบเออผมเข้าใจแกอยู่อมพอทราบไหม ก็เป็นธรรมดาเหรอต้งไอตาเนี่ยนะพี่ผมจะบอกให้เห็นน้องมันหน้ากล้องมันเป็นอย่างนั้นแต่น้องมันไอต๊ามันหัวดีกับคนอื่นเยอะนะไม่หมายถึงหัวไวนะมันไม่ได้แบบว่าทุกคนอาจจะดูมันฮาดูมันตลกอาจจะดูพูดตรงตรงอาจจะดูแบบปัญญาอ่อน่ะไอเฮียแต่น้องเวลามันน้องไปคุยงานจริงๆริมันมันไม่ใช่หน้ากล้องนะเว้ยมันกับอีกคนนึงเลยนะคือมึงมองว่ามันโง่อ่ะกูจะบอกให้ว่ามันไม่ได้โง่ มันรู้ว่าเรื่องอะไรเยอะแยะมันไม่ได้โง่ผมจะบอกให้น้องมันไม่ได้โง่ม,ม,งมีเราแหวบนบ้านไนจริงป่ะละ่ะใช่แต่ตอนแรกว่าจะให้มันไปเล่นแบบทุกคนอะเซิร์ฟกลางกันหมดเลยนะไม่ถึงเราเราทำเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟขึ้นมาเซิร์ฟหนึ่งอะอแต่อย่างนั้นมันจะได้อะไรถูกปะใช่เออผมว่าเราเราต้องไปเล่นเซิร์ฟเขาด้วยเซิร์ฟเขาน่าจะได้ ตรินะตให้อนนเออยังไงก็ดดได้ใชนะ่เนี่ดีดีมากเลยนะนนทั้งทั้งฝั่งเราก็ได้ใวลิขคนอื่นไปเดินเล่นฝั่งเขาได้ไวลิขเราเข้ามาแล้วคนดูจร<อ>ิงพี่ถ้าพูดด้านด,ด้านดาน้ดานผลประโยชน์ะอะก็ก็ไม่ได้ได้อะไรหรอกแต่ว่าได้ความสนุกเฉยเยผมคิดว่ามันแค่ความสนุกไปไวมีการรีพอร์ตครับผมว่ากําไรคนดูได้นะคนดูได้ดูอะไรมันมันอ่ะที่มันแบบไม่คิดไม่ฝันว่าประเทศนั้นอ่ะ อาจจะมาแบบว่าเอ้แก๊งนั้นมามาชวนกับแก๊งที่ประเทศนี้ประเทศนี้ต้องกลับไปชวนกับแก๊งประเทศนั้นมันไม่มีมีการได้เปรียบเสียเปรียบอ่ะคือมันมันคือความแบบเท่าเทียมกันอ่ะที่ได้เจอกันแค่นั้นเองอะไรช่องแชทบอกว่าจะมีซีซั่นสองไหมครับอะไม่รู้ไม่รู้ตอนนี้ผมไม่รู้อยู่ที่อยู่ที่อารมณ์อ่ะจะมีซีซั่นสองไหมครับรับแร้อนได้แล้วพัฒนาไประดับหนึ่งเอาจริงๆถ้าจะถ้าจะรับจริงเดี๋ยวรอสองสอง รอสองสอกได้แต่บันไปตัวมันแล้วครับวงเตโอ้โอ้โหจับเข้าคุกสถานเดียวครับแล้วมอโคไอเลอหลายล้านตอนเนี้ยร้อยตามไปกันหลายล้านอันนี้ข้ามมันอะเลอที่ผ่านไปเอยเรื่อยเพื่อเพื่อให้คนมันจำเฉยๆฮะมอโคนี่จะไปเกิดที่ไหนอะผมทำเลยแนะนำให้ทำซีซั่นสองอ่ะให้มันมีเพราะคนมาปรุมเพราะว่าที่ผมอยากทำอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเดือนสี่เดือนห้าเดือนห้าเนี่ยผมก็ต้อง ไปทาบางอย่างที่ผมต้องทํแล้วรูปแบบการครองเกมเดินเดนทาที่ถึงไงนะนั่นก็อีกเดินกว่าดิใช่เอาละยาร์ต่าเดี๋ยวซีซันสองถ้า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 มีซีซันสองนะรูปแบบการเปลี่ยนแปลงจะคืออะไรซีซันสองผมเคยคุยกับคิงอยู่เราจะไม่ได้มาออสตาละเราจะมาในนามของเจหรือว่านามของเสียไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยไม่ได้มาในนามแฟมก็คือมาแบบ มา JK เลยถ้าถ้ามีซีซั่นสองนะเพราะว่าผมเคยคุยกับคิงอยู่ว่าผมมองว่าหลายคนก็คงอยากดูอะ่ะ JK เตอรระบบเสียมไม่ได้เตอรระบบ LK เตอรระบบว่ามันจะเป็นแบบไหนใช่เราจะมาในนามแก๊งเลยถ้าถ้าถ้าในซีซั่นสองถ้ามีนะถ้ามีนะถ้ามีนะฝากนี่แกติซามเลยเพราะว่าอันนี้คอรับเลยนะอ่าทำไรส่งเมืองแล้กี่แก๊งไม่รู้ครับไม่ร,มรู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ต้องรอต้องรอคิง ต้องเล่าชิงท้ามีซีซั่นสองเดี๋ยวหอซีซั่นนี้จบก่อนว่ามันจะเป็นยังไงฟิทแบ็กฮะโอดีแฝดโอดีนีครับมันสมองจริงปะเนี่ยทำเกมทำเกมเดี๋ยวก็เห็นนี่แหละเกมแบบเกมตำนานอะซื้เกมเลยอะอย่าบอกนะว่าจะมีคนเลี้ยงหมูไม่ใช่เกมในตำนานเลยเกมแบบเก่ากึ๊กเกมคอมนี่แหละสองเกมเลยซื้อมาสองเกมเลยกว่าจะดิวได้เขาอยากได้กันให้ควักโอาดีชนะไฟนี้ได้ คือจริงๆอ่ะคือการแข่งขันเนี่ยมันมันเหนื่อยตรงนึงรู้ป่ะคือมันไม่ได้แข่งขันแบบว่าชั่วโมงหนึ่งเหรือสี่สิบนาทีอันนี้มันห้าชั่วโมงนะมันเหมันห้าชั่วโมงด้วยมันไอ้เหี้ยคนจัดเนี่ยเหนื่อยนะผมจะบอกให้คนจัดเนี่ยอย่างอย่างผมเนี่ยผมมีไอเดียผมไม่ได้เหนื่อยนะผมไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่นะเราก็คุยเรื่องกฎกติกาแต่อย่าลืมว่าคนที่จัดเนี่ยสตา์เนี่ย ไอ้เหี้ยผมจะบอกให้ไอ e ้เหี้ยหัวนะาจะหมุนนะผมบอกเลยคนภาคอีกไอ้เหี้ยเราต้องไปก่อนเพราะว่ามีผู้ใหญ่หลายคนไงมันต้องทำด้วยกันถ้าถ้าถ้าผมไม่ได้เต็มที่มันก็จะเสียผู้ใหญ่ด้วยนี่นะผู้ชมนี่มีการถามมาครับไรลักครับผมเอกช็อตของพิกเกตมาแหละวันนี้พี่เวาไม่ไปร้องเพลงเหรอครับการที่ทำแบบนี้ออกมาได้เนี่ยผมบอกเลยไม่มีใครที่สามารถคิดแล้วก็จะทำได้นะ ไอ้ยเยี่ยมันกดอดีกามันต้องเป๊ะทุกอย่างมันต้องคิดมันต้องเกิดการประชุมกันหลายครั้งเรียกตัวแทนแต่ละเมืองมาคุยกันโอ้โหเยอะเยอะ,ยอะผมเนี่ยนอนอยู่เฉยสบายเออเดี๋ยวส่งไปติดช่วยภาคก็ได้นะเออช่วยผาากับมะก่าวีกยอันนี้อันนี้คือบอกบอกไม่ได้ตอนเราไม่แข่งรอตอนเราไม่ได้แข่งไ,ได้ผักยาวๆหน่อยถ้าเป็นผมเป็นเจ้าของคนเดียวแบบบอซีอย่างเงี้ย เราพูดได้ไงแต่นี้เรามีผู้ใหญ่หลายๆคนซึ่งเป็นมันมันมันไม่ค่อยดีมันมีเส็นสัญญามันมีอะไรหลายปัจจัยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้สภาไหนโทรมาหรือเปล่าไม่เห็นดีหแืมั้งเดี๋ยวก็ไทยอินอาจจะมีไทยอินช่วงหลังๆถ้าถ้าถ้าไทยอินเนี่ยในเนี้ย ไม่น่ามีอะไรอยากก็ต้องอยากก็เดี๋ยวรู้แหละเชื่อติก็เห็นขาไม่มีในโลกหรอกอยากก็ออกมาช่จริงจริงๆมันไม่ได้เป็นความรับเลยพี่แต่ว่าผมแค่ไม่ไม่ไม่อยากพูดอในเรื่อหของมัะว่ามันมันมีไหลมันมันผู้ใหญ่ใช่ถูกต้องอย่างน้อยเราก็ให้เกียรติเขาไงเพราะเราไม่ทำคนเดียวต้องจริงมันไม่ได้มีอะไรที่พูดไปก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแต่แค่เออมันไม่อยากพูดเฉยๆรับพี่รันยังครับพี่รันยัง Ờ, gì vậy? Gì vậy? Đã đánh được chưa? Đi nào Đi nào Đang đánh này Hả? Đang đánh đúng không? Đang gì?